สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาไปแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรนะครับณสวนมาลัยบัววิคตอเรียครับก็อยู่ทางถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีครับก่อนถึงสมบัติบุรีนิดนึงนะครับก็จะมีทางเข้าตรงช่วงสะพานนะครับอย่าเลยเลี้ยวตรงนั้นนะครับ สำหรับบัววิคตอเรียเนี่ยนะครับก็จะเป็นบัวที่คนไทยมักจะเรียกกันว่าบัวกระด้งนะครับก็เป็นบัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดครับส่วนลำต้นเขาเนี่ยก็จะอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็มีหัวขนาดใหญ่ทีเดียวครับขอบใบก็จะมีลักษณะเป็นการยกขึ้นมาเหมือนกระด้งอย่างนั้นแหละครับจึงมีชื่อเรียกว่าบัวกระด้งนั่นเองครับ สำหรับบัวชนิดนี้เนี่ยนะครับก็จะมีหนามแหลมๆตามก้านใบนะครับแล้วก็ใต้ผิวใบก็จะมีหนามเช่นเดียวกันครับลักษณะดอกเขาก็จะมีดอกขนาดใหญ่ทีเดียวครับแรกบานก็จะออกสีขาวๆนะครับหลังจากนั้นก็จะออกเป็นสีชมพูครับเมื่อแก่ก็จะกลายเป็นสีแดงละเลื่อละเลื่อนะครับแต่ก็มีกลิ่นหอมนะครับ สำหรับที่นี่นะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้ครับแล้วก็ยังเป็นที่จัดจำหน่ายต้นสายพันธุ์ของเขาด้วยนะครับมีการแบ่งจำหน่ายต้นละ500เท่านั้นครับถ้าท่านใดสนใจก็มาเที่ยวชมและก็ซื้อกับทางร้านได้เลยนะครับ ซึ่งบัวชนิดนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำไปปลูกในสระน้ำหลังบ้านเราก็สวยดีทีเดียวครับสำหรับท่านใดชอบจัดสวนลักษณะสไตล์ที่เป็นสระน้ำนะครับก็เข้าท่าทีเดียวครับ สำหรับที่นี่นะครับณสวนมาลัยบัววิคตอเรียเนี่ยนะครับก็มีที่พักแบบโฮมสเตย์นะครับ ก่อนจะกลับเราก็ให้ดูต้นนี้นะครับต้นนี้เรียกว่ากล้วยพัดครับซึ่งที่นี่เขาปลูกมานับ10 ปีแล้วครับซึ่งเขาใช้ปลูกประดับสวนหรือประดับหลังบ้านเป็นฉากหลังเนี่ยนะครับก็จะสง่างามทีเดียวครับสำหรับกล้วยพัดครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังจนจบเรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันสวัสดีครับ